ไป จะไปตามหาน้ำตกอะไรนะ น้ำตกนางนอน อยู่ที่ภูถ้ำพระนะ นี่ก็คือคณะเดินทางของเรา นี่นะ อันนี้หัวหน้าคณะ มา มา เดี๋ยวตก เส้นทางเดินไปบนภูเขามันจะเป็นลานหินกว้างใหญ่ แล้วก็สวยงามมากนะ ต้นไม้เหี่ยวไปหมดเลย มาเดินมา ล้มนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานหิน สวยมากเลย ลานหินดาน ตกนะ ตกนะ ไป ไป เดินไป ลงมา ลงมา เดี๋ยวล้ม ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ไป เดินไป
ถึงต้นกระบอกที่เราเคยมาแล้ว ดูน้องสิ เจอแล้วครับ ทางไปน้ำตกนางนอน เจอแล้วเนี่ย นี่ครับ ทางไปน้ำตกนางนอน เราจะเดินตามป้ายไปนะครับ ว้ามานี่ เอา ไปทางนี้นะครับ นี่ เราจะพาไปนะครับ
อันนี้เป็นลานหิน โขดหิน มีแต่ก้อนใหญ่ๆ สวยๆ มา มา เดินมา อันนี้มันคือต้นอะไรเนี่ย มีดอกด้วยนะ เนี่ย อันนี้เป็นเขตป่าชุมชน กรมป่าไม้ ใช่ไหม ใช่ป้ายไอ้นั่นไหม เออ ทางไปน้ำตกนางนอน มา มา อันนี้เป็นหน่อไผ่โจด หน่อโจด ไปทางนี้ พุ้นละ ย่างไป นี่แหละ ไปตามทางนี่แหละ ทางโล่งๆ นี่แหละ เดินไปเลย มา มา เร็วๆ เร็วๆ รออะไร เร็วๆ วิ่งมา มา มา เดินมา ไป เดินเข้าร่มก่อน หาที่นั่งพักก่อน ร้อนมาก ระวังนะ ระวังนะ ขาหักเลย
นั่งตรงนี้แหละ
เมื่อกี้แพรวาสไลด์ลื่นเกือบจะตกกับแม่
นั่งลง เอา สิกินไหมน้ำ กินไหม
อันนี้ก็คือคณะเดินทางสำรวจน้ำตกถ้ำนางนอน บ่แม่น น้ำตกนางนอน
ถ้ำนางนอนอะไร
น้ำตกนางนอน ในตำนานนะ จะไปถึงครึ่งทางไหมเนี่ย ดูสภาพสิ อันนี้มันลูกอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย มันลูกงิ้วหรือเปล่า ดูก่อน มันแข็งโป๊กเลย ไม่รู้มันลูกอะไร มันลูกงิ้วเลย ลองดึงออกมา มันเป็นนุ่น มันเป็นนุ่น ต้นงิ้วนั่นแหละ มันเป็นนุ่นข้างใน
ไม่ พี่จะนุ่น นุ่นจากต้นงิ้วอะ ลอยไปแล้ว
นี่ลูกงิ้ว เอาก้อนหินมาทุบดูสิ นี่ข้างในมันเป็นนุ่นนะ
นุ่นแบบนี้
อันนี้ลูกมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ มันก็เป็นนุ่นอยู่นะ อันนี้มันยังดิบๆ เลย
มันจะเป็นนุ่นแบบนี้ นุ่นอันนี้มัน ไม้นี่เอาไปทำสนูได้เนอะ แข็งดี
มามามา ไปต่อ เดี๋ยวมันจะค่ำซะก่อนแล้ว
ดีมากเลย
ไปไป เดินไป มามา เดินมา เดินมา อันนี้ไง ซุ้มป่าไผ่ที่เรามานั่งพักเนี่ย
ที่นี่ที่เราเคยมานี่นะ
ใช่ เรามานั่งพักตรงนี้ไง
อันนี้มันอันเดิมเหรอ
ไม่ ยังไม่เลย เนี่ยข้างหน้าเป็นลานหินเนี่ย
เราไปน้ำตกนางนอน
นั่นไงป้ายอะ ดูโขดหินสิ สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นลานหินดานใหญ่ กว้างใหญ่มาก วิวสวยมากเลย มา มา อะไร ก้อนหินแตกใครมาทุบ โอ้ย มาทุบทำไมอ่ะ อันนี้ก็คือป้ายบอกทางไปน้ำตกนางนอน มันเลือนหมดแล้ว มันลบไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเราชี้ไปทางนี้
ไปทางนี้แหละ ไป
ทางนี้
ไป เอาไม่ไหวละ เหนื่อยละ
หนังสืออยู่จางๆ
ดูเพิงหิน นอนพักได้เลยนะ
ไม่รู้เขาเอาไม้เข้าไปใส่ได้ไง ก้อนหินจะถล่มแล้ว
เดี๋ยวเอาไม้ค้ำก่อน
อุ้ย
โอเค ออกได้
เฮ้ย
มาก่อน เนี่ย หญ้ามันเกิดนี่มันเป็นแผ่นเลยนะ ดูดิ
หญ้ามันเกิดขึ้น
ลอกออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยอะ มา
นี่ดินมันมาจากไหนอะ
ดินก็ไม่ เอ้ย อะไร เจ็บ มันปักมือไป พอแล้ว ไปดูสิ ไปดูสิ ใช่ไหม ใช่ป้ายบอกทางไปน้ำตกไหม ไปดูสิ วิ่งวิ่งวิ่ง ใช่ไหม มันเลือนหมดแล้ว ตัวหนังสือ มา มา เดินมา บอกไปทางไหน ทางโน้นน่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ใกล้ถึงแล้วน้ำตก
แดดจะหาย
เออ มันกำลังครึ้มๆ พอดี
จะมาเนี่ย
เนี่ยแหละ เราก็ต้องเดินไปช่วงนี้แหละ เดี๋ยวมันแดดออก มันร้อน ไป บรรยากาศช่วงหน้าแล้ง ต้นไม้เหี่ยวแห้งหมดเลย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยละ นี่แหละ เดินไปอีกนิดเดียวก็มีป้ายบอกเลี้ยวขวา ใช่ไหม วิ่งไปดูเร็วๆ ใช่ป้ายมันไหม ใช่ไหม ป้าย มันเลือนหมดแล้ว
ทางนี้เหรอพ่อ
ต้นเค็ง ไม่ใช่ ไปตรงไปก่อน อะไรนะ ไม่สูงหรอก แค่นี้ไป ตอนนี้เราก็เข้าสู่พื้นที่ชุ่มชื้นแล้ว ต้นไม้เขียวชอุ่ม ฮะ นั่นไง น้ำตกเขาเขียนป้ายอยู่ นั่นนั่นนั่น ไปดูสิใกล้ๆ นะ ใช่ไหม
มันป้ายเดิมหรือเปล่า
เออ ก็ป้ายเดิมนี่หว่า
ตรงไหน
ใช่ใช่ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ใช่ไหม เลี้ยวขวาไหม ถูกแล้ว เออเออ นั่นแหละ ไป ลงไปเลย นั่นไง ป้ายเขาบอกอยู่ ทางไปน้ำตกนางนอน
ไปลองไปดูกัน ใครจะไป
ทางแคบๆ ต้องเดินระวังนะ อันนี้ก็คือเส้นทางไปดูน้ำตกนางนอนนะ ทางแคบๆ อันนี้ก็คือคณะสำรวจน้ำตก
สี่แยก
อันนี้หัวหน้าคณะ
มาสูงสี่แยก
ค่อยๆ เดินนะ มันเลื่อนได้นะ ระวังนะ ระวังตกนะ อันนี้มันต้นหนาม เขาเอาผ้ามาผูกไว้ ระวังต้นหนามเนี่ย เห็นไหม
ข้างหน้ามีต้นไม้ขวางทาง
เนี่ยโขดหินที่เรามานั่งพักคราวที่แล้วเนี่ย จำได้ไหม
แต่ทำไมเราไม่เห็นอ่ะ
ไป เดินไประวังด้วย อันนี้เป็นต้นไม้ขวางทาง เราก็ต้องลอดไปนะ มาค่อยๆเดินมา ลอด ลอดต่ำๆ มา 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 ค่อยๆเดิน เดี๋ยวลื่น นี่แหละ ไปตามทางนี่แหละ
ก้อนหินปลาวาฬ
เนี่ย ตอนนั้นเรามาถึงตรงนี้ จำได้แล้ว นี่แหละ นี่แหละ เรามายืนอยู่ตรงเนี้ย นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ค่อยๆเดินนะ ใช่ไหม โอ้ อันนี้โขดหิน แต่ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เพราะว่าที่เขาถ่ายมาไม่เป็นแบบนี้ นี่แหละ นี่แหละ เดินไป เขามีสัญลักษณ์ผูกเชือกไว้อยู่ คณะเดินทางเหนื่อยแล้ว เราก็ต้องนั่งพักสักก่อนนะ ไปไม่ไหวแล้ว คณะเดินทาง ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
นี่ไง น้ำตกนางนอน โอ้ สวยไหม ได้ยินเสียงน้ำตกไหม โอ้โห
โอ้ นั่นไม่ใช่น้ำตกสวยมากเลย
มา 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 ถึงแล้วน้ำตก เร็ว เร็ว มีน้ำไหม มีน้ำอยู่เหรอ เออ เดี๋ยวไปดูกัน เออ มีน้ำจริงๆอ่ะ เออ มีน้ำ มีน้ำ
ตกด้วย แล้วน้ำตกนางนอน
ตอนแรกนึกว่ามันจะแห้งไปหมดแล้ว ท่ามกลางป่าเขา อันนี้เป็นทางน้ำไปทางโน้น
จะลงที่ไหนอะครับ
ระวังตกนะ ระวังนะ
ระวัง
อันนี้ก็คือน้ำตกนางนอน อ๋อ มันมี
ตัวเหลืองๆ พวกนี้คือตัวอะไรครับ
ไม่รู้มันตัวอะไร แมงตับเต่า เย็น เย็นมากเลย แต่น้ำมันเป็นเหม็นๆ ไหม เหม็นไหม
อื้อหือ ชัดเลย
แต่เย็นดี เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
เอาก้อนหินไปวางไว้ตรงนั้นได้ไงน่ะ
อุ้มลงไปได้ไหม
โอ้ยเนาะ เอาเนี่ย อ่ะ ที่พี่มาทำน้ำขุ่นนะ โอ้ย มา มา เดินมา เผื่อมันมีงู
มันก็มีงูมีหยัง ใต้ถ้ำนั่นเนาะ
มา มา แพรวา เร็วๆ
ถ้ำคือถ้ำงู ตรงนั้นมันเป็นถ้ำด้วยอะ
มา มา เดินมา
ใช่ แล้วก็นี่
แน่ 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 เดี๋ยวตก ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกนางนอน อยู่ที่ภูถ้ำ นี่ก็คือน้ำตกนางนอน ในช่วงหน้าแล้งช่วงเดือนมกราคม
ตรงนี้เขาเรียกว่าแก่งใช่ไหมครับ
โอ้โห โขดหิน สวยมาก มาทางนี้ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ น้ำไหลออกมาจากซอกหิน อันนี้ก็คือบริเวณน้ำตกนางนอนอยู่ที่ภูถ้ำพระ ใช่ไหม หรือว่าภูหินปูนใกล้ๆ กันอะ โขดหินสวยมากเลย ช่วงนี้ไม่มีน้ำ แห้งแล้ง
มันก็จะเป็น
ก้อนหิน
ปลาวาฬขนาดใหญ่
สวยมากเลย
ตกนางนอนไม่มี
ถ้าช่วงหน้าฝนนี่น่าจะสวยนะ น้ำไหลลงมาทางเนี้ย มาดูเนี่ย เร็วๆ มาดูน้ำตกถึงแล้ว น้ำตกนางนอน สวยมากเลย แต่มันไม่มีน้ำนะ ต้องมาช่วงหน้าฝน
มีก้อนหินเรียงอยู่ตรงนั้นด้วย
สวยมากเลย ระวังก้อนหินนะ ใครเอาไปเรียงไว้ข้างบน หล่นลงมาใส่หัวนั่นนะ ไม่มีน้ำ ไม่ต้องขึ้นมา เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกไปวะ